สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกมคนเก่งฟ้าประทานฉบับมือถือนะครับ ก็เป็นเกมแนว Turn Based RPG นะครับ ตัวเกมนะครับก็จะได้พบกับตัวละครที่มี cutscene ของต้นฉบับคนเก่งฟ้าประทานเลยนะครับ เป็นการ์ตูนที่อยู่ในยุคแบบสมัย 80 90 เลยนะครับ ก็สำหรับคนที่เคยดูคนเก่งฟ้าประทานมาเนี่ยก็จะอินกับเกมนี้มากๆเลย เพราะว่าตัวละครแล้วก็เรื่องของ cutscene นะครับเขาก็นำมาลงในเกมด้วย เราไปดูตัว gameplay กันนะครับ ก็มีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับ ตอนนี้ล่าสุดมีถึงเซิร์ฟเวอร์ 9 แล้ว ก็ผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ 6 นะครับ ซึ่งผมเล่นไปวันเดียวนะครับ ก็เพชรมีเกือบ 5,000 เลยนะครับ ซึ่งในการเปิดกาชาครั้งหนึ่งก็ใช้ 1,600 นะครับ เป็นเพชรแจกทั้งหมดเลย ก็มีกิจกรรมให้เราทำค่อนข้างเยอะนะครับ เข้ามาหน้า interface ก็จะเห็นในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆ แล้วก็ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเลย จะมีเรื่องของ map เป็นแผนที่นะครับที่ปลดล็อกไปเรื่อยๆตามเลเวลนะครับ ก็จะมีพวก dungeon ให้เราลงแล้วก็เป็นภารกิจเนื้อเรื่องให้เราทำด้วยนะครับ ด้านบนจะมี Energy นะครับ ซึ่ง Energy เนี่ยสามารถเก็บสะสมได้หรือว่าซื้อเพิ่มได้ในแต่ละวันนะครับ แล้วก็มีเหรียญที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละคร รวมถึงเพชรที่สามารถเติมเงินแล้วก็ไปซื้อได้นะครับ ซึ่งเราอย่าเพิ่งไปเติมก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีใน store ไทยนะครับ ซึ่งถ้าเกิด login สะสมนะครับ 7 วันนะครับ ก็จะได้รับในส่วนของ กาชาเอาไว้เปิดตัวละครด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ไล่มาจากทางด้านบนขวาเลยนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดูยุ่งยากอะไรนะครับ ส่วนของตัวแผนที่เนี่ยที่เราเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ที่จะปลดล็อกในเลเวลถัดๆไปนะครับ ก็เป็นการเชื่อมโยงฟังก์ชันที่อยู่ทางด้านขวาแล้วก็ทางด้านล่างนะครับ ซึ่งสามารถกดเข้าไปแล้วก็ มันเป็นฟังก์ชันเดียวกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดผมกดตรงนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการเปิดกาชา แล้วก็ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันทางขวานะครับ ก็เป็นกาชาเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกันนะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกัน ซึ่งทางขวาบนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการรับในส่วนของพลังงานนะครับ จะมีพลังงานให้เรารับนะครับ ก็เวลาก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ ตรงเมนูเนาะ ซึ่งจะได้รับ 60 นะครับ ถ้าเกิดเราเลยเวลาเนี่ยเราจะสามารถรับได้ 20 เพชรนะครับ ก็คือใช้ 20 เพชรในการรับนะครับ ก็จะมีระยะเวลาบอกอยู่แล้วนะครับ ว่ารับเวลาไหนบ้าง ถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของการเติมครั้งแรกนะครับ ซึ่งจะได้ระดับ SSR 100% แน่นอน ก็สามารถไปเติมได้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ก็เล่นตัวอื่นก็ได้นะครับ ถัดมาจะเป็นฟังก์ชันได้รับตัวละครระดับ SSR ฟรีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ภายใน 7 วันเนี่ยให้เราไปทำภารกิจนะครับ ซึ่งจะมีภารกิจให้เราทำในภารกิจนั้นนะมันก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าจะให้เราทำอะไรบ้าง ก็สามารถกดรับของจะได้รับเป็นพวก Energy หรือว่าเป็นสมุด ก็เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครได้นะครับ ก็ 7 วันนะครับ ภายใน 7 วัน ก็จะได้รับตัวละครฟรีด้วย อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะ ได้ระดับ SSR โดยที่เราไม่ต้องไปสุ่มนะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของกาชา เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันตอนที่ เคลียร์ฟังก์ชันเสร็จแล้วนะครับ ถัดมาจะเป็นระบบ pass นะครับ เกมนี้ยังมีระบบ pass season นะครับ แต่ละ season ก็จะมีของให้ได้รับ ก็จะเป็นพวกของที่แบบค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงเพชรด้วย แล้วก็เป็นตัวละครด้วยนะครับ ตัวละครนี่ระดับ SR นะ สีม่วง ก็คือถ้าเกิดใครเติม pass ก็จะได้ทางด้านล่างด้วย ถ้าใครไม่เติมก็จะได้แค่ข้างบนนะครับ ส่วนข้างบนก็จะได้รับเหมือนกันนะครับ เลเวล 30 เนี่ยก็จะได้รับในส่วนของเศษตัวละคร แต่ว่าไม่รู้ summon เท่าไหร่นะ ถัดมานะครับจะเป็นกล่องก็คือเป็นกระเป๋าเรานั่นเอง ในกระเป๋าเราก็จะมีของค่อนข้างเยอะ อย่าลืมมาเปิดกล่องของขวัญนะครับ ถ้าเกิดมีกล่องขวัญก็ให้มาเปิดด้วย จะมีพวกอาหารอะไรให้กิน พวก Energy อะไรให้กินนะครับ ก็มีพวกเศษตัวละครต่างๆ มากมายที่จะเอาไว้ใช้ในการอัปเกรด ก็เป็นพวกเศษอุปกรณ์เศษนู่นนี่นั่นนะครับ ที่อยู่ในกระเป๋าเรา ถัดมาจะเป็นเรื่องของเพื่อนนะครับ เราสามารถแบ่งอาหารให้เพื่อนได้ ก็คือถ้าเกิดเราแบ่งให้เพื่อนไปเนี่ย เพื่อนก็จะแบ่งให้เราด้วยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของ skill นะครับ skill เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็น buff นะครับ ให้กับตัวละครเรา ก็จะมีแต้มนะครับ จะมีแต้มให้เราอัปเกรด สมมุติช่องที่ 3 จะมี 5 แต้มให้เราอัปเกรดนะครับ เราสามารถเลือกตัวละครที่เรามีได้นะครับ ก็ดูว่าเรามีตัวอะไรบ้าง จะ buff ให้ตัวไหนบ้างอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีธาตุบอกนะครับ สามารถมาดูได้ตรงนี้สามารถดูได้ถึง 3 ช่องเลยนะ จะมีช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 นะครับ ก็ดูเอาว่าเรามี SSR ตัวไหนนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ ถัดมาจะเป็นภารกิจให้เราทำนะครับ ซึ่งภารกิจเนี่ยก็จะได้รับของเช่นเดียวกัน การรับของตรงนี้นะครับ จะได้สะสมค่า Active นะครับ ที่อยู่ทางด้านล่าง ซึ่งถ้าค่า Active เต็ม 200 นะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของกล่อง แล้วก็เป็นของรางวัล เป็นพวกกาชาเอาไว้เปิดของได้นะครับ ตัวละครเราถ้าไม่ได้เปิดกาชานะครับ หรือว่าสะสมชิ้นส่วนได้นะครับ เราจะสามารถ summon ในส่วนของตัวละครได้ อันนี้ก็ครบแล้วก็สามารถ summon ได้ แต่ถ้าเราเปิดมาซ้ำนะครับ เยอะๆนะครับ เราสามารถอัปเกรดหรือว่าเปิดเนื้อเรื่องของตัวละครได้นะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้ละกันนะ ถ้าตัวนี้ของผม เรียกได้ว่าเต็มแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสาย heal ถ้าเกิดตัวละครเนี่ยผมมีแล้วนะครับ แล้วก็เศษครบแล้วนะครับ 20 ก็สามารถกดในส่วนของเนื้อเรื่องได้เห็นไหมมันจะมีเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือเป็นการอัปเกรดตัวละคร สามารถเพิ่มพลังให้กับตัวละครได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็โดยการใช้เงินถึง 80,000 เลยนะ อันนี้ก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สามารถอัปเกรดได้ อันนี้ใช้ 8,000 นะครับ มีเศษชิ้นส่วนเกิน 5 ก็ไปปลดล็อกกัน ถ้าเกิดลองปลดล็อกนะครับ มันจะเป็น cutscene ในส่วนของตัวละครนั้นๆนะครับ ถ้าเกิดเราอัปเกรดไปนะครับ มันก็จะได้พลังลบที่ค่อนข้างเยอะหรือว่ามหาศาลเลยทีเดียว ตัวละครเนี่ยสามารถอัปเกรดได้นะครับ อัปเกรดเลเวล ก็คือมาดูที่เลเวลนะครับ สามารถกดอัปเกรดได้ ทางซ้ายทีละเวล หรือว่าทางขวาเพิ่มเวลไปเลยเต็มๆเลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถหาวัตถุดิบเป็นการไต่ขั้นนะครับ ก็คือเป็นขั้นไปเรื่อยๆ ก็มีบวก1บวก2เป็นขั้นที่จะไต่ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสีไปเนาะ ก็สูงสุดคือตรงนี้นะครับ สามารถเพิ่ม stat ให้ได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ ตรงนี้สามารถหาได้ก็คือเป็นวัตถุดิบตามนี้ ก็คือสามารถหาได้ตามพวก ด่านต่างๆนะครับ มันจะมีด่านเป็นเนื้อเรื่องให้เราหานะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องก็จะมีค่อนข้างเยอะค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็จะมีแบบง่ายกับแบบยาก แบบง่ายเนี่ยผมไต่มาหมดแล้วนะครับ ก็คือสุดแค่4-12 นะครับ ก็คือหมดแล้ว อันนี้ผมลงมาหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเล่นในเนื้อเรื่องต่อไปนะครับ เขาจะบอกอยู่แล้วว่า เลเวลเท่าไหร่นะครับ ก็คือเลเวล 23 นั่นเอง ที่จะปลดล็อกในส่วนของเนื้อเรื่องต่อไปนะครับ ดังนั้นเรายังไม่ถึงนะครับ เราก็สามารถเล่นแบบยากได้ แบบยากนี่ก็ยากจริงๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดบอสเนี่ยตีแบบแป๊บเดียวตายนะ ก็จะมีแบบเนื้อเรื่องให้เราลงนะครับ เกมมันยังไม่ได้มีแค่เนื้อเรื่องแค่นั้นนะครับ มันยังมีภารกิจรายวันนะครับ คือตรงนี้เลย ที่เป็นเสาของประเทศจีนเห็นไหมครับ ก็สามารถกดไปได้นะครับ ก็คือเป็นภารกิจให้เราทำนะครับ ภารกิจนี้นะครับให้เราทำแบบ วันหนึ่ง3ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่เล่นฟรีนะ แต่ถ้าเกิดอยากเพิ่มเพชรนะครับ ก็เพิ่มได้อีก8ครั้งนะครับ ก็จะสามารถใช้เพชรในการเพิ่มได้ ก็คือ 2,130 นะครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ 8 ครั้งนะครับ แต่ถ้าเล่นก็ 30 พอนะ อีก 1 ด่านนะครับ ซึ่งจะได้รับเหรียญแล้วก็เป็นพวกEXP นะครับ เป็นพวกใบเอาไว้ใช้อัปเกรดในส่วนของ skill จะมีใบอื่นๆที่จะปลดล็อกตามมานะครับ ก็สามารถมาลงได้ จะได้พวก EXP พวกเหรียญ พวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะดี ระบบฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ที่ยังไม่เปิดที่มันยังเป็นล็อกอยู่นะครับ ก็จะปลดล็อกในส่วนของเลเวลถัดๆไปนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันที่เปิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกาชากันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้ก็ ไม่โอเค อันนี้ก็ผมอยากได้3ตา 3ตาเท่มากนะครับ กดไปเลย10ครั้งนะครับ ก็กดฉีกไปเลย แล้วก็ลูดเอานะครับ ปึ๊บ มีสีทองไหม ไม่มีสีทองเลย โอ้โห อันนี้แสดงว่าได้ยากนะครับ SR เป็นตัวนี้นะ ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ตัวอื่นก็ได้เศษมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับ ตัวสีทองเนี่ยผมมีแล้ว แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้2ตู้นี้นะครับ คือไม่สามารถซื้อเพชรได้นะครับ ในการเปิด เดี๋ยวเราลองใช้เพชรที่เหลือนะครับ เปิดตู้นี้กันว่าจะได้ระดับ SSR ไหม ลองดูนะครับ 720 ไปเลยดิ ปื๊ด ลองดูนะ 2% จะมีโอกาสได้ไหม ไม่ได้ ได้ SR 2 ตัว เป็นตัวนี้กับตัวนี้นะครับ โอ้ ที่เหลือ R หมดเลย ก็เป็นเศษไปนะครับ ปึ๊บ เปิดอีกนะครับ ใช้ 1,800 นะครับ ปึ๊บ สีทองไหม อุ๊ย สีทอง ตัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้ลืมดูแอนิเมชัน เป็นตัวนี้ ไอตัวปิดปากเนี่ย แต่ผมอยากได้เนี่ย ผมอยากได้3ตา เราได้ SSR มาแล้วนะครับ ก็เป็นตัวนินจาอย่างโหด บอกเลย ก็นี้สามารถเพิ่มในส่วนของเลเวลได้เลยนะครับ ก็คือใช้เงิน 8,200 เพิ่มปื๊ด ปื๊ด 20 เลย 21 เลย โอ้โห แล้วก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่เราก็อัปเกรดไปนะครับ เปิดกันนะครับ 3 ตาจะมาไหม ปื๊ด ได้อีกทีเดียวนะครับ ทีสุดท้ายนะ ไม่ได้นะครับ จบ จบจัดประหลัดบอก ก็ได้ตัวละครที่แบบไม่ซ้ำเลยนะ แล้วก็ไอเรื่องของตัวละครนะครับ เราสามารถเพิ่มเลเวลได้ หลังจากที่เราหมดเงินแล้วหมดเพชรแล้วนะครับ เราก็มีตัวละครแค่นี้นะครับ แล้วก็ไปลงเนื้อเรื่องกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมสามารถลงได้ใน 4-1 ให้เพื่อนๆได้ดูภาพบรรยากาศของการลงนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็คือจะมีกฎก็คือเป็นเงื่อนไขนะครับ ถ้าเกิดอยากได้3ดาวก็ให้ทำภารกิจตามนี้นะครับ อันนี้ลงไปแล้วก็บรรยากาศของการจัดทีมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถลงได้5คนนะครับ ก็เดี๋ยวผมเลือกก่อน ไอ้ตัวเนี้ยก็โหดนะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกแล้วกัน แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนนะครับ ลองไปดู skill กัน แล้วก็เริ่มต่อสู้กันเลยนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยเราสามารถเลือกแบบ auto ก็ได้นะครับ แล้วก็เล่นแบบ manual ก็ได้นะครับ ที่อยู่ทางด้านบน ถ้าเกิดเรากดแบบ manual เราก็สามารถเลือกใส่ skill เองได้ แล้วก็ถ้าเกิดเรากด auto นะครับ เขาก็จะเล่นให้เองเลย ซึ่งทางด้านล่างนะครับ จะมีขีดบอกเห็นไหม มีให้ถึง 10 นะครับ ก็คือในการใช้ skill นั่นเอง ก็คือเป็นแต้มของ skill นั่นเองครับ นี่ โอ้ยยังโหด ไอตัว SSR ที่ผมได้มาเป็นสายป้องกันนะครับ ก็คืออย่างโหดอะ มันจะมีสายบอกนะครับ ว่าเป็นป้องกันหรือว่าเป็นสายอะไรแบบนี้ โอ้ยโหดจริง ตัวนี้โหดนะครับ ก็บรรยากาศในการต่อสู้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้ Energy ในการลงแล้วก็สามารถกดออโต้ได้เลย แล้วก็จัดทีมเอานะครับว่าเลือกเอาว่าใครจะอยู่ตำแหน่งไหนอะไรแบบนี้ แต่โหดจริงนะครับ บึ้ม โอ้โหดูปั่น แล้วก็นอกจากเป็นสายถึกแล้วยังปั่นหมู่ด้วยนะ ในตี้มีฮิวตัวเดียว ปึ๊บ เรียบร้อย โหนี้แบบยากนะเนี่ย พอมีระดับ SSR นี่คือแบบง่ายเลยนะครับ ก็สนุกดีนะครับ ก็ไต่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังทำภารกิจในส่วนของ ที่จะได้รับตัวละคร SSR ฟรีอีก1ตัวด้วยนะครับ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกนะครับ เป็นเกมการ์ตูนที่สมัยแต่ก่อนนะครับ ทำให้เรานึกถึงแบบ ตัวละครตัวการ์ตูน แล้วก็ยังมี cutscene นะครับ ให้เราดูในส่วนของการปลดล็อกต่างๆนะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ